เคยสงสัยไหมคะว่า โรงงานที่ผลิตขวดน้ำได้วันละเป็นหมื่นขวด หรือชิ้นส่วนรถยนต์นับหมื่นชิ้นต่อวัน เขาตรวจสอบคุณภาพกันยังไง เพราะแค่หลุด QC 0.1% ก็หมายถึงสินค้าหลุดไป 10 กว่าชิ้นแล้วนะคะ คำตอบก็คือ Machine Vision System ค่ะ และในคลิปนี้เราจะพาคุณเข้าใจพื้นฐาน Machine Vision แบบง่ายๆ ภายใน 5 นาทีค่ะ Machine Vision คือการให้ดวงตาแก่เครื่องจักรค่ะ ระบบนี้จะใช้กล้องจับภาพสินค้า ส่งข้อมูลเข้าไปยังซอฟต์แวร์ ประมวลผล แล้วตัดสินใจว่าสินค้านั้นผ่านหรือไม่ผ่านตามเกณฑ์ที่เรากำหนด เป้าหมายคือตรวจสอบได้แม่นยำ รวดเร็ว และทำซ้ำได้อย่างเสถียรตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ การทำ Machine Vision ต้องเข้าใจ 4 องค์ประกอบหลักเหล่านี้ค่ะ 1. Lighting หรือแหล่งกำเนิดแสง แสงที่ดีช่วยทำให้เห็นรายละเอียดเล็กๆ ชัดเจน เช่น รอยขีดข่วนหรือสีที่ผิดเพี้ยน เพราะแสงไม่ดี ภาพก็ไม่ดีค่ะ 2. Lens หรือเลนส์ถ่ายภาพ เลนส์คือสิ่งที่กำหนดว่าภาพจะคมชัดแค่ไหน เลือกเลนส์ผิด เช่น ความยาวโฟกัสไม่เหมาะ ภาพอาจบิดเบี้ยว และทำให้วิเคราะห์ผิดพลาดค่ะ 3. Camera หรือกล้องจับภาพ กล้องต้องเลือกความละเอียดหรือ resolution และความเร็ว frame rate ให้เหมาะกับงาน งานที่ต้องการตรวจสอบละเอียดมากๆ เช่น รอยแตกร้าวขนาดเล็ก ก็ต้องใช้กล้องที่มีความละเอียดสูงค่ะ 4. ซอฟต์แวร์ หรือซอฟต์แวร์ประมวลผลภาพ หลังจากได้ภาพแล้ว ซอฟต์แวร์จะประมวลผล เช่น วัดขนาด นับจำนวน หาจุดผิดพลาด และส่งคำสั่งต่อไปยังไลน์ผลิต เพื่อคัดแยกของเสียออกจากระบบค่ะ และในบางระบบอาจมีอุปกรณ์ช่วย เช่น Frame Grabber และ Processing PC เพื่อเร่งการประมวลผล โดยเฉพาะงานที่ต้องการความเร็วสูงๆ หรือตรวจความละเอียดสูงๆ ด้วยค่ะ ในโรงงานที่ใช้แรงงานคนในการตรวจสอบคุณภาพ มักเจอปัญหา คนทำงานล้า นำไปสู่การตรวจสอบที่ผิดพลาด สายพานเร็วขึ้น ส่งผลให้คนตามไม่ทัน การส่งออกต่างประเทศทำให้ต้องการมาตรฐานตรวจสอบคุณภาพที่สูงขึ้น และต้องตรวจให้ครบถ้วนสมบูรณ์ 100% Machine Vision จึงกลายเป็นตัวช่วยที่สำคัญ ทำงานได้แม่นยำตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่เหนื่อย ไม่ล้า แล้ว Machine Vision ทำอะไรได้บ้าง ตรวจสอบขนาดและรูปร่างของชิ้นงาน ตรวจหาสีผิดเพี้ยน หรือข้อความผิดพลาดบนบรรจุภัณฑ์ ตรวจจับรอยแตก รอยขีดข่วนที่ตามองไม่เห็น ตรวจสอบว่าประกอบสินค้าครบถ้วนหรือไม่ วันนี้เราก็ได้เข้าใจแล้วนะคะว่า Machine Vision คือการให้ดวงตาแก่เครื่องจักร เพื่อช่วยตรวจสอบและตัดสินใจอย่างแม่นยำ เพื่อเพิ่มความเร็ว ลดข้อผิดพลาด และควบคุมคุณภาพได้ตามมาตรฐานที่สูงที่สุด ถ้าคุณอยากเรียนรู้เรื่อง Machine Vision System เพิ่มเติม อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เลยนะคะ และถ้ามีคำถามหรือหัวข้อที่อยากให้เราทำคลิปเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกเราได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ